ไก่ทอดบาร์บีคิวกับหมูหวาน เมนูโปรดเลย เมนูโปรดตลอดกาล
วันนี้เราจะทำไก่ทอดกับ ไม่บอกให้ลุ้นกันเอาเอง
แสดงว่าไก่ทอดนี่ติดใจใช่ไหม
ใช่ของแท้
อ่ะ ทำไก่ทอดก่อนเลยค่ะ
มีไก่ของเราที่เราหมักมาตั้งแต่หลายวันที่แล้วนะคะ
หมักอะไรอ่ะ
บาร์บีคิว ให้มันหักมือมันชื่อเออใช่
เออ
เออแล้วก็ใส่ไปเลยทุกวันเกมน้อง
โอเค ใส่ไป
จิตตัว
เลยโอเค
ต้องกินนะ แล้วก็
เราเข้าก่อนดีแล้วไม่ต้อง
เอาลืมแล้วก็ใส่ไปแล้วก็จะที่ประมาณ200ใช่ไหม200ก็15 นาที
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราอีกประมาณ 15 นาทีนะคะคนไปดูกัน เราก็จะไปทำเมนูที่ 2 กันเลย ระหว่างที่เรารอไก่สุกนะคะ เราก็จะมาทำเมนูต่อไปนั่นก็คือ
เมนูอะไร
หมูหวาน
รอแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยอย่าใส่เยอะนะ
ถ้าบอกเลย
ใส่พอดี
นิดนึงนิดนึงนะคะ โอ้เยอะเกินแล้ว
ไม่เยอะหรอกพอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะใส่ หอมซอยลงไปนะคะ
อ๋อใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ
ร้อนอยู่ ร้อนแหละร้อนแต่ก็เริ่ม
อันนี้คืออะไร
แล้วก็ซอยจนมันใสไม่ใช่ อัน
ผัดไปเรื่อยจน
จนมันใส
หอมตอนใส่พริกใช่ไหม
ใช่โอเคในเมื่อมันเริ่มใสเราก็จะ
ใส่อะไร
ใส่หมู
โอ้ใส่หมูสามชั้นของเราลงไป
โคตรเยอะนับชิ้นไม่ได้เลยใส่ไปนะคะ แล้วก็จะ
ผัดไปจนหมูเป็นอะไรนะให้หมูสุก
ให้หมูเป็น
อ๋อผัดไปให้หมูตึงโอเค
พอหมูเริ่มตึงแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงกันเลยเดี๋ยวเราจะใส่ซอสหอย
ปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่อะไรก่อนเลยเติม ซอสหอย
แล้วก็หอย
ใส่ก็กะๆเอาเลยใช่ไหมลูก
ใช่แล้วก็ซีอิ๊วขาว
ใส่เบามือก่อนนะ อย่างนั้นก็เติมได้อะ
แล้วก็
ซอสฝาเขียว
ซอส มันจะไม่นัวสีแล้วก็ซีอิ๊วดำ
ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ ซีอิ๊วดำหวานใส่เยอะๆหน่อยจะได้สีดำๆหน่อย โอเคพอแล้วลูก
แล้วก็จะมาคนเลย
เราก็จะคลุกให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนิดนึงเนาะเอาไอ้นั่นน้ำตาลเราจะยังไม่ใส่ใช่ไหมเพราะเราดูจากอาจารย์แล้วเขาบอกให้ใส่ทีหลังเพื่อนเนาะอันนี้คือเราก็ลองทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะทุกคน
ใช่เพราะว่า
เรียบร้อยแล้วทำไงต่อลูกใส่น้ำให้ท่วมหมูเราเคี่ยวหมูลง ให้ท่วมหมูโอเค
เคี่ยว
เคี่ยวให้หมูลงแล้วก็ค่อยๆคนไประยะๆเนาะอ่ะปล่อยให้มันหมูลงก่อนลูก
เราต้องชิมก่อนตอนที่ไก่เราแล้วก็สุกแล้วเราดูกัน
ไม่ไหม โอ้สวยๆๆอ่ะ
ใช่นี้
กลับด้านไหนกลับด้านเอากลับด้านแล้วเรารอหมูเราเคี่ยวงวดเราก็จะมากลับด้านไก่ใช่ไหมยกมือขึ้นมาตอนนี้เราเขียนจริงเนาะรอต่อ
15 15
มากเมนูนี้จะไม่มีผักเลยนะแต่ถูกใจเชฟนิดนึง
ถ้าคุณชอบกินผักเราอยู่ด้วยกันได้เราชอบเราปิ้งแล้วเราก็ใส่เข้าไปค่ะก็คลุกอีก2 อีกประมาณ10 นาทีรอไป แล้วก็จะเคี่ยวต่อให้มันข้น
โอเคได้เคี่ยวต่อไปเลย
แล้วก็ไปรอ
ระหว่างที่เราหมูเคี่ยว
แล้วมาดูไก่กันไก่เราสุกพอดี
ไปดูไก่ เอาเคี่ยวกัน
มันมีอะไร ไก่เราสุกแล้วนะคะเมื่อกี้มันติ้งตอนเราใช่โบ๊ะ
ตอนที่เราทำหมูอยู่ โอ้เสียบน้ำอีกโอ้โหสะโพกอ่ะน่ากินมากน่ากินมาก
เป็นไงคะคนไก่ทอดน่ากินไหมเมื่อเราทำไก่ทอดเราต้องไป คนต่อไปเรื่อยจนมัน
นิ่มใช่ไหม
ใช่จนหมูนุ่มนะคะ
เป็นหมูนุ่มไว้
ให้หมูแล้วก็น้ำมันเคี่ยวมันจะได้อร่อยแบบแซ่บๆเลยแล้วก็กินคู่กับไก่ทอด
ได้ยังลูก
ผมว่ามันได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เริ่มเคี่ยว
ชิมยังหมูนุ่มไหมชิมดูดิชิมหมูนุ่มไหม
ให้มันรอ
โอเคเป่าเลยเด้อ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหม เป็นไง
นุ่มมากนุ่มมาก
อ๋อ ไม่ใส่น้ำตาลปรับไฟลงอ่อนๆใส่น้ำตาลหน่อยลูก โอเคใส่น้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาลมะพร้าว
บอกว่าใส่น้ำตาลมะพร้าวไปหนึ่งช้อนก็พอจะเป็นเบาหวาน
แล้วก็คนให้มัน
ให้ละลาย
ใช่ให้มันละลายให้มันเข้ากันด้วย
น้ำตาลอะไรก็เคี่ยวอีกทำไรครับ
ใช่
เราก็มือใหม่ทั้งคู่
ใช่คุณเข้ามา
สุพิชาพาทำ
เดี๋ยว
เห็นอะไรน่ากินก็อยากจะทำนะ
ใช่เพราะว่าเราอยากทำทุกอย่างเลย
มันน่ากิน
ใช่คุณนะ ว้าวสุกแล้วสุกแล้ว ที่น้องฉันน่ากินอ่ะแบบ กลิ่นหอมมาก
หอมจริง
นี่ล้นถ้วยไปเลยเยอะมาก
นี่คือเมนูอะไรคะ
นี่คือเมนูหมูหวานนะคะ
น่ากินมาก
น่ากินไหมน่ากินไหมเราทำเองนะ เรียบร้อยแล้วค่ะฝีมือของเราเป็นไงทุกคนน่ากินไหม
มีอะไรบ้างแนะนำหน่อย
มีไก่ทอดบาร์บีคิวกับหมูหวานเมนูโปรดเลยเมนูโปรดตลอดกาล
ไม่มีผักสักเส้นเลยนะ
ใช่
อ่ะลองชิมค่ะชิมตัวเอง ชิมหวานก่อนเลยใช่ไหม
หวานมากชิมไหนชิมก่อน
เป็นไง
อร่อย อร่อยมากทุกคนเดี๋ยวให้แม่ลองชิมนะคะให้แม่ชิมก่อนอ่ะแม่ชิมก่อนเลยนะ
โอเค น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ ได้ขอบคุณค่ะลูก
เป็นไงคะอร่อยไหม
พูดเลยลูกสุดยอด ตามด้วย
อะไร ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด
ไม่ว่าจะไม่มงมือนะ
กินให้มันดีให้มันดูดี
ไง
อร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือพอดีมาก
อ๋อ พอดีมากใช่ไหม
ทุกคนตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้นะคะ บ๊ายบาย